ซึ่งจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ได้จัดแถลงข่าวการจัดงานประเพณีลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรมแห่งสายน้ำประจำปี 2565 ใส่ผ้าทอ สมมาน้ำ คืนเพ็งเสงประทีป พาไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ก็ได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรมแห่งสายน้ำจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี 2565 ขึ้นนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะจัดภายใต้แนวคิดใส่ผ้าทอ สมมาน้ำ คืนเพ็งเสงประทีปซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณแก่งเลิงจานตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม และในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 พฤศจิกายน 2565 นี้ค่ะ ก็ที่สะพานโยธาธิการและผังเมือง 2560 ริมคลองสมทวิน ถนนเฉลิมพระเกียรติร9 ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะโดยกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบด้วยขบวนแห่กระทงค่ะชมการไหลเรือไฟนะคะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงหนังประโมไทยค่ะการแสดงว่าวไทยสี่ภาคการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมการประกวดกระทงเล็กใหญ่ค่ะประเภทสวยงามและก็สร้างสรรค์การประกวดนางนพมาศนารีศรีอีสานการประกวดนางฟ้าสีรุ้งมหาสารคามค่ะการแสดงสินค้าตลาดแรงบึงแยงเฮือนฮูวัฒนธรรมค่ะการแสดงแบบผ้าไทยลายอัตลักษณ์ของชาวมหาสารคามและชมการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เห็นสาวงามรำสวยงามมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โดยสำหรับการจัดงานในปีนี้ค่ะ จังหวัดมหาสารคามก็ได้เน้นย้ำไม่ให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปลอดยาเสพติด งดกระทงที่ทำจากโฟมนะคะ แล้วก็งดโคมลอย งดพลุตะไลนั่นก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้มาเที่ยวงาน และขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะ ได้สวมใส่ชุดผ้าไทยย้อนยุคมาร่วมงานลอยกระทงครั้งนี้ด้วย นั่นก็เพื่อสืบสานงานประเพณีที่ดีงามตามวิถีของชาวมหาสารคามค่ะ
ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะใครที่อยู่จังหวัดมหาสารคามหรือว่า อยู่ละแวกนั้นก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะ
ค่ะ